สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้ว วันนี้ค่ะปูจะพาเพื่อนๆไปหาเงินสกุลดิจิตอลนะคะ ที่มีชื่อว่า Dash นั่นเองค่ะ Earn Dash กับแอปนี้นะคะของค่าย เอ็ม แอนด์ แอล ค่ะ จ่ายอัตโนมัติทุกวันอาทิตย์เหมือนเดิมค่ะ สามารถหาเข้าได้หลายกระเป๋านะคะ แต่ว่า กระเป๋าที่ปูมีนะคะก็มีบางกระเป๋านะคะที่มีเหรียญ Dash อยู่ แต่บางกระเป๋าไม่มีค่ะ อย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆก็จะเห็น SatangPro Free Wallet แล้วก็ Payeer ค่ะ สามกระเป๋านี้มีที่อยู่กระเป๋า Dash นั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะโอนครั้งเดียวจบนะคะ แล้วก็สามารถโอนเข้าธนาคารของเราประเทศไทยนะคะ ก็ใส่กระเป๋า SatangPro ได้เลยนะคะ สำหรับ Bitkub นั้นนะคะ เขายังไม่เพิ่มเหรียญ Dash เข้ามาค่ะ ปูก็เลยไม่นำเสนอตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยค่ะ พอเราเข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ เขาจะให้เราใส่ที่อยู่อีเมลค่ะ ถ้าใครเคยสมัครแล้วนะคะ ก็แค่กรอกที่อยู่อีเมลนั้น แล้วเขาก็จะนำพาเราเข้าสู่แอปพลิเคชันเลยค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะ ก็เตรียมอีเมล เตรียมที่อยู่กระเป๋า Dash ไว้นะคะ เขาจะให้กรอกตรงหน้านี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวปูลงชื่อเข้าใช้สักครู่นะคะ อ่ะ สำหรับคนที่เคยลงชื่อเข้าใช้แล้วหรือว่ามีบัญชีแล้วล่ะนะคะ หลังจากที่กรอกอีเมล เขาก็จะพามาหน้านี้ค่ะว่าเราเคยใช้อีเมลนี้ล็อกอินแล้ว แล้วก็ใช้กระเป๋านี้เป็นที่อยู่กระเป๋า Dash นั่นเองค่ะ ก็กดโอเคนะคะ อ่ะ หลังจากกดโอเคนะคะ ก็เข้าสู่แอปพลิเคชัน ข้างบนนะคะก็จะเป็นยอดเหรียญของเรานะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายงานต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการถอนล่าสุดนะคะของเราหรือว่าของคนอื่นๆ แล้วก็การเคลมล่าสุดของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็มารับเคลมรายชั่วโมง ข้อเสนอรับเหรียญเพิ่ม โบนัสเคลม เมนูการเชิญเพื่อนนะคะ Leaderboard แล้วก็ Control Panel ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะตั้งค่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดขั้นต่ำ หรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ Control Panel ค่ะ สำหรับแอปนี้นะ ในการตั้งค่าขั้นต่ำนะคะ เราไปดูค่ะ คลิกที่ตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะ ขั้นต่ำนะคะจะอยู่ที่ ห้าหมื่น Dash แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ สิบ ล้าน Dash ค่ะ ถ้าใครสะดวกยอดไหนนะคะ ก็เลือกยอดนั้นนะ แต่ปูขอเลือกยอดต่ำสุดก็แล้วกันนะคะ คลิกเลย โอเคค่ะ เลือกยอดแล้วเรียบร้อย ถ้าใครสนใจแอปนี้ค่ะ ก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ของปูไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูจะวางลิงก์ไว้ให้ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราไปเคลมรายชั่วโมงกันค่ะ สำหรับการหมุนครั้งนี้นะคะ เขาก็ให้เริ่มต้นที่สองเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาแก้ไขปัญหาในเรื่องของโหลดวิดีโอโฆษณาหรือยังนะคะ อ่ะ เราไปดูค่ะ หมุนครั้งแรกนะ ได้ที่ สองร้อยยี่สิบสอง Dash นะ หมุนต่อค่ะ อ่ะ เราพอใจยอดนี้ไหมนะคะ ถ้าเราไม่พอใจนะ ก็กดดูวิดีโอนะคะ เพื่อรับการหมุนเพิ่มค่ะ แสดงว่าเขายังปรับปรุงอะไรไม่เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาเลือกยอดที่สูงสุดดีกว่าค่ะ ก็คือ สามร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ เคลม อ่า รับแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขาโชว์ Your Last Claim ล่าสุดด้วยนะคะ ก็คือ สามร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ ในส่วนของโบนัสเคลมนะคะ ปูจะไม่เข้าไปเนาะ เพราะว่าอาจ เพราะว่าคิดว่าโฆษณาวิดีโอนะคะ ก็คงดูไม่ได้เหมือนเดิม เอาเป็นว่าก็ถือว่าแอปนี้ก็น่าจะมีในเครื่องไว้นะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปนะคะ ที่หาเงินได้เนาะ ปูคิดว่านะคะ อะไรที่หาเงินได้นะคะ ไม่ว่าจะมากจะน้อย หรือว่าสกุลไหนก็ช่างเนี่ย ก็มีไว้เถอะค่ะ เพราะว่าเราหาด้วยตัวของเราเองนะคะ ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครใช่ไหม เรามีกำลังวังชานะคะ ก็มากดรับไป แต่ถ้าเหนื่อยเราก็พักอะไรทำนองนั้นละค่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าแอป Earn Free Dash นะคะ หรือว่า Earn Dash นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใด หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยค่ะ มี สาม ช่องทางนะคะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Twitch ค่ะ และขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ